ผลงานการผ่าหัวนะครับผม สวัสดีครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆคนรักบอนสีทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับ DIY นะครับวันนี้ผมก็จะพามาชมต้นบอนสีที่ผมเลี้ยงไว้นอกตู้อบนะครับเพื่อนๆครับผม นี่นะครับ ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับผมที่แวะมาดูต้นบอนสีนะครับ ก็คือต้นบอนสีที่ผมเลี้ยงไว้นะครับผมก็ จะมีแสงแดดเข้ามาหน่อยนะครับยามเช้าๆแบบนี้นะครับ พอเขาโดนแสงแดดนะครับ ใบของเขาก็จะใหญ่มากนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าใบของเขาเขาไว้สังเคราะห์แสงนะครับผมทำให้ต้นของเขายืดขึ้นมานะครับผม สม่ำเสมอกันนะครับ ก็มาสังเกตดูนะครับผมต้นบอนสีพริกกับเกลือนะครับผมซึ่งผมเอาไปไว้ในตู้อบ2วัน นี่นะครับใบของเขาก็จะยืดหาแสงนะครับผม ก็จะยาวกว่าเพื่อนนะครับ ยาวกว่าปกติทำให้ต้นบอนสีของเราดูแล้วมันไม่สวยนะครับเพราะว่าใบมันไม่สม่ำเสมอกันนั่นเองนะครับเพื่อนๆแต่ถ้าเราเอาไว้ในตู้อบก็เอาไว้ในตู้อบอย่างเดียวเลยนะครับใบของเขาก็จะสูงสม่ำเสมอกันแต่ถ้าเรา เลี้ยงนอกตู้อบแล้วเราเอาไปไว้ในถุงอบนะครับผมใบของเขาก็จะ ยืดยาวกว่าเพื่อนนะครับผมก็คือมันไม่สม่ำเสมอกันมันดูแล้วมันทำให้ต้นบอนสีของเราดูไม่สวยงามนั่นเองนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ โอเคครับเพื่อนๆครับผมเดี๋ยวถ้ายังไงผมจะพาเพื่อนๆนะครับผมไปดูดินปลูกบอนสีที่ผมหมักไว้นะครับเพื่อนๆว่าดินมันหมักได้ที่หรือยังครับผมใบก้ามปูของเรามันออกสีเหลืองๆหรือยังแล้วก็มะพร้าวสับของเรานะครับผมมันมีปฏิกิริยาแบบไหนบ้างนะครับเพื่อนๆครับผมเดี๋ยวเราไปดูดินที่เรานำมาปลูกบอนสีด้วยกันนะครับเพื่อนๆครับผมว่าดินของผมนะครับมันหมักได้ที่หรือยังนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปชมด้วยกันครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับ นี่นะครับ ผมก็หมักไว้ในนี้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับผมดินปลูกบอนสีของผมนะครับ ที่ผมหมักไว้ใน EP เก่าๆนะครับผม วิธีหมักก็ เพื่อนๆก็เข้าไปดูได้นะครับผมในคลิปเก่าๆนะครับ นี่ก็จะเป็นดินปลูกบอนสีของผมนะครับผมซึ่งผมหมักไว้นะครับ ก็จะมีขุยมะพร้าวนะครับผม ดินดำนะครับผมแล้วก็ใบก้ามปูนะครับ แล้วก็มีใบมะขามนิดหน่อยนะครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับ ก็เริ่มจะได้ที่แล้วนะครับผม ส่วนบอนสีราคาตกเพื่อนๆก็ไม่ต้องตกใจนะครับในความคิดของผมนะครับผมคิดว่าบอนสีที่ราคาตกๆนะครับผมอาจจะเป็นบอนสีที่เขาไม่ค่อยฮิตกันแล้วนะครับผมอย่างเช่นพวกอีเหนานะครับผมหรือว่านกกระทาแบบนี้เป็นต้นนะครับหรือว่าฮกหลงนะครับผมฮกหลงก็ยังอยู่ที่หลักร้อยอยู่นะครับผมนี่นะครับ สำหรับต้นบอนสีตัวเทพๆนะครับผมหรือว่าต้นบอนสีต้นสวยๆนะครับผมก็ยังหายากอยู่เหมือนเดิมนะครับราคาก็ถือว่ายังแพงอยู่นะครับผม 400-500 หรือว่า 600-700 นะครับเพื่อนๆครับผมก็ให้เพื่อนๆนะครับขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆนะครับผมสำหรับต้นบอนสีตัวเทพนะครับก็ยังหาอยู่นะครับผมก็ยังหาศิลาหุ้มทองเมืองเกาะเกร็ดนะครับผมก็ยังหาอยู่นะครับ ต้นเหล่านี้นะครับผมก็ถ้าเราได้มาก็ขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆนะครับผมนี่นะครับที่ผมขยายพันธุ์ไว้ก็ เริ่มจะแตกยอดออกมาแล้วนะครับเพื่อนๆมองเห็นไหมครับ นี่นะครับ ส่วนอีกฝั่งนึงนะครับผมก็ ขยายพันธุ์ไว้เยอะอยู่นะครับผมนี่นะครับ ก็ผ่าหัวไว้นะครับผม เดี๋ยวพามาดูที่ผมผ่าหัวไว้นะครับ ผลงานการผ่าหัวนะครับผม เพื่อนๆก็ไม่ต้องตกใจนะครับผมให้เราขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆนะครับผมเพื่อความต้องการของลูกค้านะครับผมในปริมาณนะครับเราเน้นปริมาณนะครับผมเราไม่เน้นราคานะครับแต่ถ้าเรามีปริมาณเยอะๆนะครับผม 1,000 ต้นต้นละ100นะครับผมเป็นเงินเท่าไหร่ครับเพื่อนๆ10 ต้นก็พันแล้วนะครับผม นี่นะครับ ก็จะเก็บไว้ตรงนี้นะครับผมสำหรับต้นบอนสีที่ผมผ่าหัวไว้แล้วนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น ต้นแม่นะครับผมเอาไว้ขยายพันธุ์นะครับผม สำหรับบอนสีตัวเทพนะครับผมก็ยังหาอยู่นะครับเพื่อนๆครับก็รอราคาที่มันดีๆหน่อยนะครับผมแล้วก็หาคนที่เราไว้เนื้อเชื่อใจได้นะครับผมที่เราจะซื้อกับเขานะครับ ทุกวันนี้มิจฉาชีพเยอะมากๆเลยนะครับเพื่อนๆครับผมก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับผมโอเคครับคลิปนี้ผมก็ พอแค่นี้ก่อนนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับผมที่แวะเข้ามาติดตามรับชมครับผมสวัสดีครับ